นี่แหละค่ะนกเขาครูนะคะ นกเขาครูค่ะ อือ พุดลงคนนั้นเพิ่นเห็นเห็นบ่คะนกน้อยก็มาชมดอกไม้คือกันย่างมาย่างมาอีละย่างมา ย่างมาหายายแล้วเออมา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  มาแม่มาแม่ พุ่นนะคะ มาสิพาชมดอกกุหลาบค่ะ ดอกกุหลาบ ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายน้อยพาท่านผู้ชมมาชมสวน ดอกไม้เห็นปะคะนกน้อยก็มาชมดอกไม้คือกันย่างมาย่างมาอีละย่างมา ย่างมาหายายแล้วเออมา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  มาแม่มาแม่ พุ่นนะคะนี่แหละค่ะนกเขาครูนะคะ นกเขาครูค่ะ สวยงามมากค่ะ มาสิพาชมดอกกุหลาบค่ะ ดอกกุหลาบ ค่ะ ย่างมาเร็วย่างมาหายายอือย่างมาย่างมา ย่างมาให้ชมความสวยงามของหนูหน่อยค่ะ นาน บ่แม่นแต่ยายน้อยคนเดียวเด้ค่ะ ชอบดอกไม้นะคะ คุณยายเพิ่นก็มาชมโอ้ยคุณยายดมดม คุณยายมา สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายน้อยพาท่านผู้ชมมาชมสวน ดอกไม้ ชมดอกกุหลาบหน่อยค่ะ ดอกกุหลาบนะคะดอกกุหลาบค่ะ ไอ้เว้าไทยบ่ชัดปานใดดอก พุ่นน่ะ นกน้อยก็มาชมดอกไม้คือกันกับยายน้อยเด้ค่ะ อือ พุดลงคนนั้นเพิ่นเห็น ป้า ชมดอกกุหลาบหน่อยค่ะ ดอกกุหลาบนะคะดอกกุหลาบค่ะ ไอ้เว้าไทยบ่ชัดปานใดดอกยายน้อยก็มาชมดอกไม้นำ ดอกกุหลาบ อยู่ในสวนสาธารณะ เมืองฮ่องกงนะคะ ปะยายน้อยจะพาเดินชม ดอกไม้ที่สวยงามกันค่ะ คุณนะ นกน้อยก็มาชมดอกไม้คือกันกับยายน้อยเด้ค่ะ อือ พุดลงคนนั้นเพิ่นเห็น อือ พุดลงคนนั้นเพิ่นเห็นยายน้อย ชมสวนดอกไม้ทำคลิปเพิ่นก็ถ่ายรูปเพื่อกันค่ะย่างมาอีละย่างมา นั่นเห็นบ่ นั่นน่ะเห็นบ่เห็นบ่คะจ้า อือเพิ่นคุ้นมากค่ะ อยู่ในสวนสาธารณะ เมืองฮ่องกงนะคะ ปะยายน้อยจะพาเดินชม ดอกไม้ที่สวยงามกันค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายน้อยพาท่านผู้ชมมาชมสวน ดอกไม้ค่ะ โอ้โหเยี่ยมมากค่ะ โอ้ลืมชมดอกกุหลาบ ยายน้อยก็มาชมดอกไม้น้ำ อันนี้มันต้นดอกอหย่างบ่ค่ะ งามงาม งามอีหลี งามมากๆสวยงามมากค่ะ อยู่ตรงข้อพนันเป็นคือยังได้ใส่ใส่ซอยนี่แหละค่ะเห็นบ่เพิ่นไปละ สวยงามมากเลยมาชมสวนดอกไม้กันค่ะ อุ้ยอุ้ยนกน้อยนกน้อยสวัสดีจ้านกน้อยผู้น่ารัก มาอย่างมาอย่าง บ่แม่นแต่ยายน้อยคนเดียวเด้ค่ะ ชอบดอกไม้นะคะ คุณยายเพิ่นก็มาชมโอ้ยคุณยายดมดม คุณยายมา อือ พุดลงคนนั้นเพิ่นเห็น ดอกกุหลาบก็มีเด้อค่ะ พูดน่ะ อือ พุดลงคนนั้นเพิ่นเห็น ยังมาอีละยังมา นั่นเห็นบ่ นั่นน่ะเห็นบ่เห็นบ่คะจ้า อือเพิ่นคุ้นมากค่ะ มันดอกอย่างน้อมางามแท้ว่าสั่นเพิ่นว่า นี่แหละค่ะ สวยงามมากนะคะเนาะ งามมากมากเลย มันดอกอย่างน้อมางามแท้ว่าสั่นเพิ่นว่า นี่แหละค่ะ สวยงามมากนะคะเนาะ งามมากมากเลย พุ่นนะนกน้อยก็มาชมดอกไม้คือกันกับยายน้อยเด้อค่ะ ป้ายังมาอีละยังมา นั่นเห็นบ่ นั่นน่ะเห็นบ่เห็นบ่คะจ้า อือเพิ่นคุ้นมากค่ะ ป้า อันนี้ยายน้อยรู้อยู่นี่ ดอกดาวกระจายดอกดาวกระจายนะคะเด้อ นาน บ่แม่นแต่ยายน้อยคนเดียวเด้ค่ะ ชอบดอกไม้นะคะ คุณยายเพิ่นก็มาชมโอ้ยคุณยายดมดม คุณยายมายังมาอีละยังมา นั่นเห็นบ่ นั่นน่ะเห็นบ่เห็นบ่คะจ้า อือเพิ่นคุ้นมากค่ะ ชมดอกกุหลาบหน่อยค่ะ ดอกกุหลาบนะคะดอกกุหลาบค่ะ ไอ้เบ้าไทยบ่ชัดไปเลยดอก สวยงามมากค่ะ นี่แหละค่ะนกเขาครูนะคะ นกเขาครูค่ะนะคะนกเขาครูนะคะ นกเขาครูค่ะมันดอกอย่างน้อมางามแท้ว่าสั่นเพิ่นว่า นี่แหละค่ะ สวยงามมากนะคะเนาะ งามมากมากเลย ดอกกุหลาบก็มีด้วยค่ะ พูดน่ะ ยายน้อย ชมสวนดอกไม้ทำคลิปเพิ่นก็ถ่ายรูปเพื่อกันค่ะสวยงามมากค่ะ อยู่ตรงข้อพนันเป็นคือยังได้ใส่ใส่ซอยนี่แหละค่ะเห็นบ่เพิ่นไปละ สวยงามมากเลยมาชมสวนดอกไม้กันค่ะ ยายน้อยก็มาชมดอกไม้น้ำ ยายน้อยก็มาชมดอกไม้น้ำ อยู่ในสวนสาธารณะ เมืองฮ่องกงนะคะ ปะยายน้อยจะพาเดินชม ดอกไม้ที่สวยงามกันค่ะ นาน บ่แม่นแต่ยายน้อยคนเดียวเด้ค่ะ ชอบดอกไม้นะคะ คุณยายเป็นก็มาชมโอ้ยคุณยายดมดม คุณยายมามาสิพาชมดอกกุหลาบค่ะ ดอกกุหลาบ ค่ะ ยายน้อยนะ ตอนนี้ราคาขอบคุณค่ะยายน้อย ชมสวนดอกไม้ทำคลิปเพิ่นก็ถ่ายรูปเพื่อกันค่ะ อยู่ในสวนสาธารณะ